นิทานเรื่องของขวัญจากพ่อแม่ การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยทุ่งหญ้าเขียวขจีและแม่น้ำสายใสมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าน้องต้น เขาเป็นเด็กที่สดใสร่าเริงแต่บางครั้งก็รู้สึกเหงาโดยไม่รู้ว่าทำไมวันหนึ่งขณะนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นได้เจอกับนกน้อยตัวหนึ่งที่บาดเจ็บต้นช่วยดูแลมันจนหายดีนกน้อยขอบคุณต้นและพูดขึ้นว่าเจ้าเคยสงสัยไหมว่าเด็กๆต้องการอะไรมากที่สุดจากพ่อแม่ต้นนิ่งคิดแล้วตอบว่าของเล่นไหมนกน้อยส่ายหัวของเล่นก็สำคัญแต่ไม่ใช่สิ่งที่เด็กต้องการมากที่สุด ต้นลองคิดใหม่แล้วพูดว่าขนมอร่อยอร่อยหรือเปล่านกน้อยหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่าขนมทำให้มีความสุขชั่วคราวแต่ยังไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดต้นขมวดคิ้วก่อนจะถอนหายใจแล้วเด็กๆต้องการอะไรกันแน่นกน้อยจึงกล่าวว่าสิ่งที่เด็กต้องการมากที่สุดจากพ่อแม่คือเวลาความรักและความเข้าใจเด็กต้องการให้พ่อแม่อยู่ข้างงอฟังพวกเขาพูดคอยปลอบโยนเมื่อเศร้าและยิ้มให้กันในทุกๆวันต้นนิ่งคิดก่อนจะนึกถึงช่วงเวลาที่เขาอยากให้พ่อแม่มานั่งเล่นด้วยกันหรืออ่านนิทานก่อนนอนแต่พวกเขามักยุ่งกับงานเสมอตั้งแต่วันนั้น ต้นจึงเริ่มบอกพ่อแม่ว่าเขารักพวกเขามากแค่ไหนและอยากให้พวกเขามีเวลาด้วยกันมากขึ้นและพ่อแม่ของต้นก็เริ่มปรับเปลี่ยนพวกเขาหาเวลามานั่งเล่นเล่านิทานและกอดต้นมากขึ้นนอสุดท้ายต้นเข้าใจแล้วว่าของขวัญที่มีค่าที่สุดจากพ่อแม่ไม่ใช่สิ่งของแต่มันคือความรักความเข้าใจและเวลาที่ใช้ร่วมกัน